สบายดีพี่น้อง มาพ้อกับบ่าวแจ็ก บ้านนาพาเพลินอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้กินบักม่วงพี่น้อง
เดี๋ยวไปกินมาเลย
น่ะ แม่บ้านสั่งกินติบข้าวลงมาก็ใส่ปั๊บโลด บ่ได้ยาก
กินให้มันแห้งกินนะ
มาพี่น้องกินบักม่วง อยากส้มมื้อนี้
เอาถั่วเจียวไปใส่กล่อง จะแซ่บ บ่ได้เด้อ มันหมักแจ่วสิเนาะ บ่ได้ซ้ำนะ เอาไปเอาบ่จักบ้าน บ้านได้ เอาไป
กินหลายๆ คนก็แซ่บพี่น้อง กินบักม่วง แจ่วหวานบ้านเฮาพี่น้อง แม่บ้านกินข้าว ทางนี้กินบักม่วง เดี๋ยวกินบักม่วงกับข้าวเหนียวก่อนพี่น้อง ลองเบิ่งดู <laughs> เป็นจังได
เออ ไปหน่อยเลยไป
กินบักม่วงกับข้าวเหนียวก่อนพี่น้อง กินแปลกๆ ลองเบิ่ง
เจ้าผู้ชายกินเอ็มร้อยหลายบ่ดีเด้อ เห็นบ่
เป็นหยัง คุยเขากับแจ่วก็ได้
ได้ ผู้ชายกินเอ็มร้อยหลายบ่ดีเด้อ
เอาแม่กี้
เอา เฮากินยาลง โอ้
สุดยอดเลยพี่น้อง เปรี้ยวคักเลย
กินโลดบ่เป็นหยังดอก
กินมันก็บ่เกี่ยวกันดอก กินโลด
กินโลด บ่เกี่ยวกันหยัง แต่อย่าบังกล้องเด้ <laughs> สุดยอดเลย
สภาพบรรยากาศ
บ่กินนะ
ยิ่งหนาแน่
บักม่วงน้อยคือมาเปรี้ยวคักพี่น้อง เบิ่งบักม่วง ลูกน้อยๆ เปรี้ยวๆ เลย บักม่วงน้อยบ้านเฮา
เผ็ดบ่
แจ่วก็แซ่บพี่น้อง
บ่หนาใส่บักพริกหลายเลยบ่
เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ แจ่วแซ่บเลย แจ่วปลาแดก
กินยาลงพอแค่เนี่ย
มาแล้ว มีหัวหอมนะ กินเข้าไปมึงขืดเลยเนี่ย
สุดยอดพี่น้อง แซ่บ กินหลายคน เปรี้ยวๆ อันหลานชายเอาหน้าเข้ากล้องหล่อๆ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู หลานชายหล่อแข้วหักเพิ่น
แล้วเวลาให้กินเนาะ
เบิ่งแม่บ้านเพิ่นกินข้าว ทางนี้กินส้ม ทางนี้กินข้าว นี่ก็บังกล้อง แม่บ้านเพิ่นกินแซ่บๆ เลย สบายดีพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวแจ็ก บ้านนาพาเพลินเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดีจ้า